จ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ไปตรวจสอบ มันจดสมาคมหรือเปล่า สมาคม พิทักษ์ช้างหรือเปล่า หรือศูนย์อนุรักษ์ช้าง ก็ต้องไปดูว่าช้างมีตั๋วพิมพ์รูปพรรณถูกต้องไหม ท่านผอ.ชัยวัฒน์ ก็ต้องไปดูอีกว่าตั๋ว พิมพ์รูปพรรณช้างเนี่ยมันจากบัญชีลูกคอกพ่อแม่มันมาจากที่ไหน ใช่ช้างไทยไหม DNA ตรงกันไหมถ้าไม่ใช่ก็ต้องดำเนินการจับกุม สรรพากรก็ต้องไปดูว่าที่คุณมาประกอบอาชีพอาศัยแผ่นดินไทยทำมาหาแดกเนี่ย คุณเสียภาษีถูกต้องไหม ไม่ใช่เสียเหมากัน นะครับ 3กรมที่ดินต้องไปตรวจสอบว่ารีสอร์ทคุณเนี่ยที่มาสร้างแล้วก็คนไทยแค่ไปหย่อนตูดนั่งแล้วมึงมาถีบเขาเนี่ยนส3กที่ออกเนี่ยใช้สค1บินมาหรือเปล่า ถ้าใช้สค1บินมา ภูเก็ตมันเยอะเอาสค1มาบินกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ติดคุกติดตารางกันเยอะ ก็ต้องทำการเพิกถอนนส3กแปลงนี้ที่ผมออกมาพูด ผมอยู่ฝ่ายหนูนะคุณหมอ ผมเป็นกำลังใจให้คุณนะ คุณสู้ไป ผมอยู่ฝ่ายคุณ มันจะใหญ่มาจากไหนมันไม่ใหญ่หรอกหนูไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจคนไหนหรอก นะครับ ถ้ามีอิทธิพลจากทางตำรวจไปข่มขู่ไปเบี่ยงเบนคดีหนูแจ้งมาที่ผม เดี๋ยวผมชนให้ ก็รับรองว่าตำรวจใหญ่คนนั้นแอ่นหน้าแอ่นหลังอยู่ภูเก็ตไม่ได้แล้วกันนะครับ
เพจชมรมสตรองต้านทุจริตภาคใต้ได้โพสต์ข้อความแฉธุรกิจปางช้างของชาวต่างชาติว่าธุรกิจปางช้างที่ใช้คำว่าศูนย์อนุรักษ์มาแปะไว้คนเขารู้กันว่าค่าหัวเข้าไปหัวละกว่า 2,000 ธุรกิจของฝรั่งที่เตะหมอสาวขณะที่ทางเพจศูนย์ข้อมูลภูเก็ตอินโฟเซ็นเตอร์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างมีรายได้จากอะไรรายได้หลักของศูนย์อนุรักษ์ช้างมาจากเงินบริจาคเป็นส่วนใหญ่ซึ่งต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนิยมบริจาคถือว่าเป็นการทำ CSR ให้กับองค์กรที่ดูแลสัตว์ป่าหายากซึ่งถือว่าช้างเป็นสัตว์ที่แปลกและหาดูยากในบ้านของเขารวมถึงรายได้จากค่าเข้าชมผู้ใหญ่ประมาณคนละ 2,500 ถึง 3,000 บาทส่วนเด็กประมาณ 1,500 ถึง 1,900 บาทแล้วแต่โปรแกรมของแต่ละศูนย์อนุรักษ์ช้างก่อนที่ทางเพจจะโพสต์ต่ออีกว่าแหล่งข่าวอ้างจริงหรือไม่ศูนย์อนุรักษ์ช้างมีช้างที่ซื้อมาอนุรักษ์แค่ตัวเดียวที่เหลือคือการเช่าช้างมาประกอบธุรกิจศูนย์รักช้างเพื่อเรียกรับบริจาคหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยครับซึ่งสอดคล้องกับที่กรมปศุสัตว์ภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบปางช้างของนายเดวิดที่พบว่ามีช้างอยู่ทั้งหมด 14 เชือกโดยมีทั้งช้างที่เป็นของปางช้างเองและช้างที่เช่ามา นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบงบการเงินของบริษัทปางช้างพบว่ามีทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทและ 8 เดือนต่อมาเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 4 ล้านบาทและในปี 2565 พบมีรายได้รวม 46 ล้านบาทมีต้นทุนการขายและบริการ 38 ล้านบาทมีกำไรก่อนหักภาษี 7.7 ล้านบาทขณะที่นายเดวิดและภรรยาได้ชี้แจงประเด็นนี้ในการแถลงข่าวว่ายินดีที่จะให้ตรวจสอบเรื่องปางช้างและมูลนิธิเพราะเราทำถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีอย่างถูกต้องจึงไม่กลัวและยินดีให้ตรวจสอบเรื่องนี้